ครับตอนนี้เราก็กำลังตรงไปที่ เครื่องบินนะครับที่สนามบินสุโขทัยเนี่ยก็จะ เวลาการจอดก็จะต้องนั่งรถออกมานะครับต้องไป เครื่องบินที่จอดอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ครับของบางกอกแอร์เวย์ครับนี่เป็น สนามบินของบางกอกแอร์เวย์นะครับผมเคยมา ครั้งแรกนะครับเมื่อตอนนั้น เพิ่งเรียนจบมหาวิทยาลัยใหม่ๆนะครับก็คือในปี 2539 ครับ บินด้วยเครื่อง ATR 17-12 นะ ตรงไปที่เครื่องบินเลยครับ ไปที่เครื่องบิน ครับก็เดี๋ยว ขึ้นไปที่เครื่องบินเลยครับ ขึ้นไปที่เครื่องเลยนะครับ ครับก็ขอจบการถ่ายทอดสดจาก Periscope แค่นี้ก่อนนะครับ